ถือใจถือใจ ถือใจยังถือใจพ่อใหญ่ <laughs> รังสรรค์
ถึกใจต้องถือหมองมัน
นั่นเนาะ
โอ้ยสลาดเอา
คนมีเงินมีคำมันเป็นอย่างสั่นตัว
สาธุ
อืม แต่ผู้ใดเป็นหยังเป็นไปเบิด ให้โตน่ะหอดแม่นางยุ่นตายบ่มีไผบอกอุ้ยพ่อใหญ่
เอาไปงานสองคืนเลย
พ่อใหญ่อันนั้นก็ ไปนี่จ้าพ่อใหญ่จ้าก็บ่มีไผบอกเจ้าควรสิบอกข่อย
พ่อจ้าเนาะไปเป็นเจ้าภาพคืนหนึ่ง
เฮ้ย
เก่งครับ
สร้างเป็นพ่อใหญ่คำเป็น
เก่งก็ไปแล้ว
ไปแต่โดนดอกอืม
อ้ายผู้จัก เก่งก็ไปก่อนจ้า
เออ พ่อใหญ่จ้าที่หลังอืม จักแล้วว่าสิมาเล่นน้ำทุกปีทุกปีบ่เห็นมาเล่นแท้
ไป
เออ ก็ให้เขาไม่ไว้เว้ย ยามใดก็บ่เห็นมาตะกี้ยังมากับอาวกออยู่ บัดนี้โดมาเด้อเนี่ย โอ้ย ละน้อ องค์เอ๋ยองค์เหนือเก่าของไทยเฮาลงใส่ชาติ เป็นสร้างสารในขนาดพระองค์ใส่ชาติจันขันติตั้ง แม่นต่อมานขันติตั้ง แม่นต่อมานเด้อคนฟังเอ้ยเอ้ย เอ้ยน้อ เอ้ยน้อ
ได้แต่ง
แล้วมาสิจาตามเรื่องประสัทท่านจากก่อน มาสิจาตามเรื่องประสัทท่านบันบอนตอนแต่เข้าตะกี้
ตอนพระพุทธเจ้า
ตอนพระพุทธเจ้าเที่ยวใส่สงเวนเป็นสัตว์เสือสร้างเผือกไพศาลบริวารบ่ต้นนับมากไม้หลายล้นมีทั้งสร้างไมเหสีทั้งสี่เป็นเทวียอดเยี่ยมเพียงข้างอยู่บ่ว่างสร้างฮักสร้างเสมอเนตรดวงตาปรารถนานำกันตั้งแต่เข้าเป็นสร้างทำบุญสร้างศีลทานบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดได้ ดังใจกุศล เมื่อนึงนั้นสร้างใหญ่สะทันบริวารเป็นถือหลอกสื่อแนวนำสร้างพระกหาเอาหญ้ามาปันบันบอนให้บังอ่อนยอดชูเมียสร้างสีนางส่วนไม่สีสร้างยินดีสมซื่นสร้างก็ขึ้นเมื่อหญ้าบอกข้าข้างระวังคอพ่อน้องนางนาฏสุภตาเมียพญาไพศาลมองพนังก็เลยแขนมีมดแดงกัดน้องขาคอแขนข้าง ว่าผัวสั่งนา น้องนางสร้ ห่วงเหาเว้าต่อพี่พระพี่พายสารอยากอายบริวารดานายผัวสั่งน้องน้ำตาน้องไหลห่วงห่วงหาจะย่อยยังว่าผัวสั่งนาน้องบ่ของได้อยู่น้ำสร้างสร้างสร้างในระวังมีกรรมจำเป็นเลยล่าตายฝ่ายนางแมวสร้างว่ามังเหม็นน้องบ่หวังของข้างแผ่นสุภตาสุแก่ ก็เลยลมเท้าตายส่วนอภัยสารสร้างสัทธันกันโศกโลกมันเป็นจังสี่พญาสร้างได้หามอนพักกระจมเอาน้องนั่งพญาสร้างปากดขึ้นมาปากเบา พอได้สังคำสร้างโศกซ้ำดับชาติสูญเสียเมียพญาไพศาลได้เล่าตายเข้านั้นดับพระขันสูญเสียงว่าผัวสั่งทำโทษวาถนาจองไว้น้ำใส่สมคำสร้างเลยตายจากชาตินั้นได้ไปเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภัตตาลูกพญากำแจ้งเน่าในแขนแดนพาราบอกเราสุภัตตามีเงาเป็นเจ้า แทนทองตอนนั้นน้องเน่าอยู่แทนบัลลังก์ชมสุบินความฝันได้นั่งเตียงงาสร้างนั่งนอนเล่นเย็นใจแล้วกระมวลอาทิตย์ควรขอบฟ้าพนางลาตื่นมาเราให้พระแผ่นฟ้าบันบอนตอนนั่งฝันบ่ได้นอนเตียงงาส่วนสิตายเข้านี่จักรีเจ้าหมาวงงอาจมีอำนาจแก่กาก็เลยต่างต่อพานให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผ่ในเถื่อนหาเอางาขนาดใดมาให้เตียงมาให้ต้องเมืองเจ้าสุปตานอนนั่งสะเดอพ่อพญาสั่งแล้วพานก็ดันดุงไปเข้าป่าไม้ในระวังเจ็ดเดือนพานก็ไปตามกองตามกองกองทางกันแถวเยินเดินดงดันไหลวันอีตอนตอนสิเขาเขตคุ้มพญาสร้างเราฝันฝันว่าขี้กุมไฟล้นลำโลกพญาสันโศกเศร้านอนตัวกายสร้างสร้างสร้างพวกหมู่บริวารให้สู้ไปหากินกินไก่ไผ่กวางดวงตะวันขึ้นวันเพ็ญสิบหาคำสร้างสถานรักษาสิ่งอยู่สร้างกลางดาวผู้เดียวตอนนั้นนายพันเข่าในหลุมพบจอบหมอบอยู่พื้นพญาสร้างกะบ่เห็นเว้นสิมาถึงเจ้าพญาสร้างสั้นใหญ่ พานยกขึ้นขึ้นใส่เสียงสะเทือนหอดดาว เรียวแม่นลันไก่ไว้นอคุณเอ้ยเอ้ยนอ เอ้ยนอ แล้วได้บอนมันบันบอนความหมายจวนสิมรณาตายส่วนไพ่สันสั่งพังเพมางดินดอนมองให้สร้างก็ได้พบพ่อพานลีอยู่หลุมสร้างเราอุ้มขึ้นขี่คอพายถึงความตายไพ่สารแม่นบ่คล้องคืนใดจากไผเด้นอใช่นายพันดันดุงมาหนอ มาลอบดันผองขาแห่งเฮาผ่านจึงเว่าจาต่อภายสารสุปตานงคานลูกพญาเมืองนั้นนั่งขั้นฝันอยากนอนเตียงงาสร้างโตพนังเงาหวมขั้นบ่ได้จังสันตนน้องส่วนสิตายสร้างบ่ไฟน้ำตาให้ขนิ่งถึงแต่เรื่องเก่าสุปตาแก้มเจ้า เป็นเมียน้อยแห่งเฮาเอากันเข้าเป็นสร้างนางเมียคนที่สี่ก็สิมีเว้นกรรมเฮาได้หักงาใหม่ให้เมื่อเดือสนหั่งบุดแดงอยู่ต้นบ่จักว่าสิมีหยังหาว่าบัวสิงสัง สิจองเว้นเอาไว้อยากนอนเตียงงาสร้างโตพนังมาบ่สั่งมาหนอเฮาสิยอมอบให้ถึงเขาและที่เมืองไม่เครื่องใจเจ้าสุปตาเมียเขาพญาสารโศกเศร้ากะนิ่งเรื่องเก่าหลังสร้างสันเจ้าพันป่าผู้มายิ่งเอาง่าเฮาไปถวายมอมพนางจนได้สร้างเลวอนถึงไทยองค์อินผู้ลิน ลัง สั่งเอาเลยติดไผ่อยู่ถึงฝ่าดวนมาสร้างกระตัดงาให้น้ำตะไหลลงสงสารน้องผู้เมีย เก่า นอความเก็บปวดบ่ให้เบา ปานาสร้างกะเราทนคิดดูตนแต่นางน้องผู้นางจองเว้นกรรมสร้างสัตว์ท่านจนได้เสียชีพขอบพนังเมียน้อยจนน้ำตาไหลย่อยตัวตายบ่ได้ว่าตัดเอางากาดแล้วก็เลยตามต่อพานไผสิหารหาบได้งามันใหญ่เกินการพานเอ๋ยเหตุจังได้ให้นายพานสิยกยอไปได้สร้างและเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่านคิดแล้วมนต์สร้างสารพานจังย่อยกขึ้นงาสร้างจังโบแล้วจึงโอจาต่อพายสารแล้วจึงโอจาต่อนายพานบอกว่าง่าพายสารได้ส่งมาหาน้องสุปตานอนห้องกะนิ่งพายผู้ตายเป่าแน่เด้อง่าผัวเก่านา น้องแต่เป็นสร้างในความนางพานจึงเอามาให้สุปตาได้ลิงลำพร้อมทั้งคำปากเบาพญาสร้างได้สั่งมาเสียน้ำตาแต่นางให้เสียชีวังพอง พัง นอเว้นนักน้ำสงสัยตายพร้อมและพังกันสุภาษิตเพันวานั่นกำมันเราสนองกำลำให้เป็นภาษีคิดให้ดีเด้อป่ามีก่อนลำคือผู้ขาลำไปมันกะมวนเป็นภาษีล้วนล้วนโอ้ยควรให้ แม่นหินตองโอ้ยควรให้แม่นหินตองเหลืองคือทองเอ้ย เอ้ยนอ เอ้ยนอ เออบางหนึ่งหันคุณหน้าเพิ่นเอาเงินมาให้คนละร้อยบาทสาธุเด้อเออให้ท่านร้อยให้ได้หมื่นท่านหมื่นให้ได้แสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติปากโพดให้มีผู้อีดูกูหน้าสาธุเด้อคนสิขายคนทั้งตายควายสิส้นในเขาหักผ้าสิฟันในคมเปินเอิ้นเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้ให้นำกุม แม่นสุยามเด้อดวงเด้อ เอ้ยน้อยเอ้ยน้อ เออข่อยเห็นอยู่ไกลๆข่อยก็ควักมาแล้วลูกอีแม่ตาข่อยพอบ่ได้แก้ก่อนล่ำเจ้ามือน่ะก็ไปนั่งคิดอยู่จนข่อยปวดหัวโลกว่า <laughs> สิเป็นประสาทเรียกว่าเออเพิ่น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 ลองก่อนอันบักแตงอะนะ <laughs> ตอนสี่บักแตงเออเจ้าของเราคือบ่พอที่ละก่อนล่ำเจ้าของบาทนี่บ่ได้แก้เจ้ามือนั่นมือนี่สิแก้ให้ได้เลยเอออ่ะหมอแก่นต่อเพิ่น
อ่ะทางนั้นกสิกล่ำซอยอยู่แต่เดี๋ยวให้ให้ลองจะหน่อยลองแก่พระบุญแต่งจะหน่อย เอาละเพิ่นว่าเด็กมาพ่อป่านนี้เด็กมาพ่อป่านนี้เมียนอนผัวนางเมียเลยหีสิ่งถึงเมื่อไหวบ่แล้วขอกันย่านดู พวกเจ้าหูบ่แล้วว่าเขาเฮ็ดหยังกัน บัดได้แท้เมียเล่านั้นเจ็บกระดันขาใครบัดได้แท้เมียเล่านั้นเจ็บกระดันขาใครผัวเลยบีบให้มีแห้งแล้วยังค่อยนอนเด้อละคนเออ โอ้ยนอ ไม่ น่า ยาน เอาละบัดนี้หมอลำเสถียรศิริคันลาหน้าเรื่องอาชาติชตุขาพอเทวทัตโลกดอหาเรื่องเราลมเหตุพยมชาวอันท่ายกาผมพอขอฟังธรรมพระเจ้าไหลเข้าแห่แหนจนว่าเทวทัตแค้นนาคาดพระโคดมข้าวอยู่กลุ่มสัมพีที่สถานหวงหามย่ามมาไปทุนเจ้าขอแถลงแก้งข้าวเหตุว่าเช่าพี่น้องหอมหุ่มแต่ผู้เดียวเที่ยวมาถามมาสอซุ่มแซงสักการาชวัดว่าเทวทัตไทยไก่ไก่สร้างบ่ถามจนว่าเทวทัตกามอายมูภาษาวกมหานามอานุรุตยอมมีคนไหวหลายพระโสดารวมเลี้ยนกันนับบ่คอยเฮาเป็นสาวกดอยอยากอายเพื่อนหมู่ฝูงเพื่อว่ากงนาขาดจองเว้นหนีมากรุงราชคือเราประโลมล่วงรอปาฏิหาริย์หาขอทำคนเล่เหลี่ยมแฝงฤทธิยอดเยี่ยมทำได้ดังเป่า ไผกะหลงงอกัวเก่งอำนาจส่วนอาชาติศัตรูบิดาความเสียหายเป็นเจ้าแผ่นดินพ่อได้ยินคำเว้ากระแสมานเข้ามาแย่สังขันแปรพันปีศีลหากะเราหลงหากเป็นองค์แก่นเจ้าพิมพิศาจยังอยู่เทวทัตคงบอกหู คำมันแกนสารขั้นอยากตุ่มไขบ้านเอกราชสมบูรณ์พ่อนสิเอาบิดาพอตนไปขาพ่อนสิเอาบิดาพอตนไปขาหาวิธีลวงล่อหลายแนวก็เลยเสือก็เลยเสือตัณหาคุ้มขอบเนื้อ ขันใจ แม่นไฟกามนอละคนเออโอ้ยน้อยนา เออพอบ่หูจักซ้ำว่าเขาสั่งพ้นทหารจับบิดาไปมัดใส่กรงขังไว้บ่ให้ไผไปใกล้บัญชาการเด็ดขาดญาติพี่น้องไผเยี่ยมสั่งประหารเขาและน้ำบ่ให้ส่งเสียเฮ้ยกงเสวยข้าวบ้านบ่ให้เอามาไกลเป็นแต่มารดาไทยคนเดียวสิไปซองนอกจากนั้นไผเยี่ยมสมตายไหลกว่ามือพญาแม่ไปหาเห็นภาษามีหิวเท้าเสสวงลมจงผัวขึ้นสามีเอ้ยเขาทำบาปเพื่อแห้งเลี้ยงแต่น้อยบุตรตาเจ้าก็สั่งเป็นโทษบ่ต้องประการสิ่งสันใดเขาสั่งเอามามัดใส่ตารางแต่นอนี่เลี้ยวเห็นโสข้าเข้าผัวน้ำตาลังเลี้ยวเห็นผัวนางกุม หาน้อยแม่มโน โอ้ยจังมันสมความเบาหนท้ายขั้นประสูติท้ายว่าโลกผู้นี้ขั้นคืนเลี้ยงต่อไปหรือเลี้ยงไว้สิขาพอพายหลังพอยังแพงเพียงหักดังตาสองกำอดสาคำแพงเพี้ยนจนลูกในเลี้ยงใหญ่แล้วคุณเฒ่าก็บ่มีเทวีให้เสียใจน้ำตาลัง โอ้ย ห่อเทหัวยกเสเก้าเล่าไข่เงืองเครื่องแม่นบอก กำหมอกข้างโต๊ะตื่นขึ้นสงัดเดือพ่อล่าตีผัดเงือเงืองางแกงแล้วบัดนี้โอ้ยแกงจังบ่เลี้ยวเห็นเขา เด็กพ่อลาตีขอนนั่งนอนสะดุ้งตื่นให้มันกินเจ้ากระดังหาเออเศร้าเสนีจากกันหนีแล้วบัดนี้คุณพ่อโอ้ยแล้วบัดนี้คิดถึงคำเด็กที่เราเข้ากี่เป็นต่อกันแล้วพันว่าโอ้ยสมพ่อเรียกไว้ใจนั่นบ่ดังกัน
ถ้า ทำเมีย
เฮ้ยเขาลังสันนี่ก็แนบมือเตหนากันเลยเอ
เต้ยเต้ย
เอาละฮานี่คุณพ่อคุณแม่ต่อจากหันบัดนี้หลายที่แล้วหลายวันก็เลยยางหลายที่หลายวันก็ก่อต่างมันก็เป็นจังสี่แนวนี้ก็สั่งเป็นแล้วบัดนี้ผมสิว่าแนวใดบัดหมอลำเสถียรสิว่าสิลองอันแนวใหม่สักก่อนหมอลำบุญเตงสิลองไทยกับลาวเฮาเขมรเฮาเป็นยังไงบอกคนเส้นบอกนนเส้นขี่กระตือกบอกบัวกินเก่ง ก็อยากเปลี่ยนแค้นลวงใหม่นะครับดวงไหนดวงของพอดวงนี้แม่แม่ไม่ดวงนี้แม่ ดวงดวงอันนั้นเลย นี่นะตัวนี้เออ
ได้กับหมอ เออเออแล้ว
เต้ยครับเต้ย
เออเออสักคำ เห็นบ่พอเยสันเรา
เมื่อไรกันผมเมื่อเมื่อพอท่านนี่เมื่อได้จากได้ เดี๋ยวพอเราลงจะเมื่อพร้อมกัน
เอา
เต้ยเวลา
เต้ยสมบอกเลย
เต้ย เต้ย ยังเอาผมวุ้นเส้น
ลูกสาวเหรอ
โอ้ยคำนางกะที จังเว่าไม่เอาเอาตั้งแต่ปากจนดาที่พ่อพี่ไหนสิเอาบ่ได้เห็นจังไหน กันเถียงหมอลำบ่แย่บ่ยิ่งบ่จริงบ่เว้าบ่เอาบ่ว่าบ่ยังพาบ่ไล่ค่อยลงอะไร ลงแล้วเอาคืนมันกะยากคันปากคันพี่เว้าแล้ว ไม่มากะบ่เป็นให้พี่ไล่ เรื่องน้องกะบ่หวังไหลเรื่องง่ายฝ่าบ่พา บ่นางลูกหลานของเจ้าบ่อันวันที่พี่บ่ได้ให้พี่ไล่เรื่องน้องกะบ่หวังไหลเรื่องดีจังที่ฉีกบ่หอมจังแป้งเป็นที่พี่บ่ไล่ให้พี่ไล่เรื่องน้องกะบ่หวังไหล ลืมง่ายฝ่าบ่พาในเมืองอุบลฝ่าบ่ฟ้าหัวควันในเมืองอุบลนั้นบ่ห้าง ก็ห้างเสียว่าที่ให้แต่ไฟนั้นละนาหานวลนาละนานา นวลนาฮักกันมาว่าสิได้กับว่าได้ตัวให้ไผมือแรงมือเศร้าบัดสีว่าว่าข่อยลังน้องยังยังน้อยยังยังน้อยยังปงหมอยพ่อปันหนวดกุ้งเป็นบทซึมบ่ได้น้องบ่ได้น้อง
โอ้ยมาสร้างว่า มาจ้ะปักบักลมนี่ละมันเอ็ดผู้เดียว มาเต้ยกันเถิดเธอจ๋ามาเต้ยกันเถิดเธอจ๋ามาสัมมนาด้วยความสุขสันต์วันนี้เรามาพบกันมาสร้างผลสัมพันธ์หวานมันสดชื่นและได้มาเห็นน้องก็ยิ้มระรื่นไม่ใช่ คนอื่นหรอกนะเป็นแฟนอยู่กันคนละถิ่นละแดนอยู่กันคนละถิ่นละแดนน้องขอเป็นแฟนสักคนได้ไหม น้องนี้ไม่สวยวิไลเมื่อนางสาวไทยหรอกนะคุณพี่แต่ใจ ดวงนี้มันรักคุณ เป็นบุญของนางวันนี้เป็นบุญของนางวันนี้บุญหลายอีหลีก็จังได้มาห่วมชาติก่อนนอกคงสิเคยได้ร่วมทำสร้างแบ่งส่วนบุญชาติก่อนก่อคนละบาทละบุญมาร่วมกันคนละบุญส่วนนั้นจึงหันกลับมาให้น้องและพี่ ผลบุญนำพา วาสนา เรามีครึ่งเสี้ยววินาทีฉันก็พลอยดีใจ หักกันแพงกันน้ออายหักกันแพงกันน้ออายจะทำส่งคือหลายหักน้องไว้แน่ไว้แน่เอาเป็นแม่เป็นเมียก็ได้ ท่านเจ้าแน่แต่ใจอย่าไปง่ายนะผู้เสือไรท่านเมียตายให้มาเอาอีน้องสะงือข้าลองว่าเอาซ้ำสิไปหาลำเดมาลี
ตีมารีตีหยุด สวดสวดให้คุณบุญแต่งคุณเสถียรแน่เด้อกับหมอแค้นอาจารย์